สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากเกี่ยวกับเครื่องมือสร้าง AI agent ที่กำลังมาแรงตัวหนึ่ง คือ Flowise โดยเฉพาะเวอร์ชันล่าสุด Agent Flow V2 ที่เขาว่ากันว่าเปลี่ยนไปเยอะเลย เราจะมาดูกันจากข้อมูลเอกสารแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆ ว่ามันมีอะไรใหม่ มันต่างจากเครื่องมือ automation อื่นๆ ยังไง และทำไมมันถึงเหมาะกับงาน AI โดยเฉพาะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ Agent Flow V2 นี้ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ของ Flowise เลยนะคะ คือแต่ก่อน V1 เขาจะอิงกับ framework ข้างนอกใช่ไหมคะ แต่ V2 เนี่ยเขามาแนว explicit orchestration ก็คือสร้าง node ควบคุมการทำงานขึ้นมาเองเลย แต่ละ node ก็จะมีหน้าที่เฉพาะตัวไปเลยค่ะ เชื่อม node กันก็เป็นเส้นทางการทำงานแล้วข้อมูลก็จะส่งต่อๆกันไปตามเส้นทางที่เราวางไว้
อ๋อ คือควบคุมได้ละเอียดขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวช่วยสำคัญคือ Flow State อันนี้เอาไว้จัดการข้อมูลส่วนกลางใช้ร่วมกันระหว่าง node ได้ ทำให้สร้าง Workflow ซับซ้อนซับซ้อนได้เลยค่ะ อย่างพวก Loop หรือการแยกเงื่อนไข หรือแม้แต่ดึงคนเข้ามาช่วยตัดสินใจ หรือ Human in the Loop ก็ทำได้เป็นระบบมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ฟังดูน่าสนใจมากครับ มันดูยืดหยุ่นขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าเทียบกับเครื่องมือที่คนอาจจะคุ้นเคยกันอย่าง N8N อะไรแบบนี้ครับ จุดไหนที่ทำให้ Agent Flow V2 มันเด่นขึ้นมาสำหรับงานสร้าง AI Agent โดยเฉพาะเลยครับ
จุดแข็งที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ คือ V2 เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่องาน AI กับ LLM โดยตรงเลยค่ะทำให้มีความสามารถที่automation ทั่วไปอาจจะไม่มีหรือทำได้ยากกว่า อย่างเช่น Agent to Agent Communication
Agent คุยกันเอง หมายถึงยังไงครับ
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่แค่ส่งข้อมูลต่อ ๆ กันนะคะ แต่ agent ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถสั่งงาน agent อีกตัวได้ ตรวจสอบผลงาน หรือแม้แต่ดูประวัติการคุยกันการทำงานร่วมกันได้เลยค่ะ เหมือนเราสร้างทีม AI เล็ก ๆ ขึ้นมาทำงานร่วมกันได้เลย
โห สร้างทีม AI ได้เลย อันนี้น่าสนใจมากครับ เหมือนไม่ใช่แค่ทำตาม flow แต่ทำงานร่วมกันได้ด้วย มีอะไรอีกไหมครับที่เด่น
มีค่ะ อีกอันที่เด่นมากคือ Human in the Loop ที่ทำได้ละเอียดขึ้นเยอะเลย เราสามารถสั่งให้ workflow หยุดรอ รอคนมาตัดสินใจก่อน มี checkpoint ด้วยนะคะทำให้ agent ทำงานยาวๆได้ ไม่ต้องกลัวว่าถ้ามีปัญหาเราต้องเริ่มใหม่หมด แล้วก็ที่เด็ดอีกอย่างคือตั้งค่าให้ agent ต้องขออนุญาตคนก่อน ที่จะไปใช้เครื่องมือ tool บางอย่างได้ด้วยค่ะ
โห agent ต้องขออนุญาตก่อนใช้ Tool อันนี้ดีเลยนะครับ เหมือนมีผู้ช่วย AI ที่รอบคอบขึ้นเยอะเลย ไม่ทำอะไรพลการ
ใช่ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยได้ดีเลย แล้วก็มี flow.state หรือ shared state ที่เมื่อกี้เกริ่นไป อันนี้เปรียบเหมือนกระดานข้อมูลชั่วคราวค่ะ ให้ node ที่อาจจะไม่ได้อยู่ติดกัน หรืออยู่คนละ branch กันเนี่ย สามารถแชร์ข้อมูลถึงกันได้ แล้วก็รองรับ streaming แบบ SSE ค่ะทำให้เราเห็นผลลัพธ์จาก LLM แบบ real time เลย
อ่า แบบพิมพ์ตอบสดๆเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเราแชทกับ agent อยู่จริง ๆ แล้วก็มีพวก MCP tools ที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมอย่างเชื่อม GitHub Jira อะไรพวกเนี้ยค่ะ ถ้าเทียบกับ N8N ที่เขาเก่ง Automation ทั่วไปเชื่อม API เยอะๆใช่ไหมคะ แม้จะเอา AI มาใส่ได้ แต่ลองนึกภาพการสร้าง agent ที่ซับซ้อนหน่อย เช่นต้องไปค้นข้อมูล สรุปผล แล้วรอคนอนุมัติ แล้วค่อยส่งอีเมล ใน N8N อาจจะต้องจัดการเรื่องสถานะหรือความจำของ agent เอง ซึ่งอาจจะซับซ้อน แต่ใน Flowise V2 เนี่ย node อย่าง Agent Node หรือ Human Input Node เขาทำมาเพื่อรองรับงานแบบนี้โดยตรงเลย มันก็จะจัดการง่ายกว่าค่ะ
อ๋อ กระจ่างเลยครับ คือออกแบบมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนั่นเอง เมื่อกี้พูดถึง flow state ที่ว่าเป็นเหมือนกระดานข้อมูลชั่วคราว อยากให้ขยายความตรงนี้เพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ มันทำงานยังไง แล้วทำไมถึงสำคัญครับ
ได้ค่ะ Flow state หรือ flow.state นะคะ มันคือที่เก็บข้อมูลชั่วคราวแบบ key value ค่ะ แต่สำคัญคือมันมีอยู่แค่ตอนที่ workflow นั้นๆกำลังทำงานอยู่นะคะ พอจบงานปุ๊บข้อมูลใน state ก็หายไปเลย
อ้าว หายไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนลบกระดานทิ้งเลย จุดสำคัญมาก ๆ คือ เราต้องประกาศ key ทั้งหมดที่เราจะใช้ใน flow state เนี่ย พร้อมกำหนดค่าเริ่มต้นไว้ตั้งแต่ใน start node เลยค่ะ
อ๋อ หมายความว่าเราต้องวางแผนโครงสร้างข้อมูลที่จะแชร์กันตั้งแต่แรกเลย แบบว่าบังคับให้เราคิดภาพรวมก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ มันช่วยให้ Flowise จัดการ Memory ได้ดีขึ้น แล้วก็ป้องกันความสับสนด้วย แต่ก็แปลว่าเราจะไปสร้าง key ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมากลางทางไม่ได้นะคะ node ต่างๆ อย่าง LLM Agent หรือ Tool เนี่ย สามารถอัปเดตค่าของ key ที่เราประกาศไว้แล้วได้ ผ่านพารามิเตอร์ที่ชื่อ update flow state ส่วนเวลาจะดึงค่าไปใช้ ก็แค่อ้างอิงด้วย syntax $flow.state ชื่อ key ในช่อง input ของ node อื่น ๆ ได้เลยค่ะ ง่าย ๆ แบบนั้นเลย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า Flow State นี่ก็เป็นตัวช่วยสำคัญในการจัดการข้อมูลที่ต้องใช้ร่วมกันใน Workflow ที่ซับซ้อน โดยเฉพาะกับ LLM ที่อาจจะจำอะไรยาวๆไม่ได้ พอเข้าใจเรื่อง State แล้ว ลองมาดูตัวอย่าง node เด่นๆ ที่ทำให้ Agent Flow V2 มันทำงานได้จริงกันหน่อยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ Start Node อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ต้องมีทุก flow เลยนะคะ ใช้กำหนดว่า workflow จะเริ่มทำงานได้ยังไง เช่น เริ่มจากแชทหรือกรอกฟอร์ม แล้วก็ตั้งค่า Memory ชั่วคราวให้ agent ได้ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ใช้ประกาศและกำหนดค่าเริ่มต้นให้ flow state ทั้งหมดที่จะใช้ใน flow นี้ค่ะ
ครับผม และตัว Agent Node ล่ะครับ ที่ว่าเป็นเหมือนสมองของ Workflow เลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้คือหัวใจหลักเลย เป็นเหมือน AI agent ที่จะทำหน้าที่ คิด วิเคราะห์ วางแผน เรากำหนดได้ว่าจะให้ใช้ LLM รุ่นไหน ใส่ System Message หรือคำสั่งเริ่มต้น กำหนด Tools ที่อนุญาตให้ใช้ แถมยังตั้งค่าได้ด้วยนะคะว่าจะให้ agent ขออนุญาตคนก่อนใช้ tool ไหม แล้วก็เชื่อมกับฐานข้อมูลความรู้ knowledge stores จัดการ Memory ของ Agent แล้วก็แน่นอนค่ะ สามารถอัปเดตค่าใน Flow State ได้จากโหนดนี้
อืม ดูทำอะไรได้เยอะมากจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเราอยากให้คนเข้ามาช่วยตัดสินใจ หรือให้ข้อมูลเพิ่มเติมระหว่างทางล่ะครับ ก็ใช้ Human Input Node ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โหนดนี้จะทำหน้าที่หยุด Workflow ไว้ชั่วคราว แล้วส่งคำถามไปให้ผู้ใช้ค่ะ คำถามนี้อาจจะเป็นข้อความที่เราตั้งไว้ตายตัว หรือจะให้ LLM ช่วยสร้างคำถามตามสถานการณ์ตอนนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็รอผู้ใช้ตอบกลับมาว่าจะให้ทำต่อ proceed หรือให้หยุด reject แล้วยังรับ feedback เพิ่มเติมจากผู้ใช้ได้ด้วยถ้าเราเปิดใช้งานไว้นะคะ
มีประโยชน์มากครับสำหรับงานที่ต้องการการตรวจสอบจากคน แล้วถ้าเงื่อนไขมันซับซ้อนกว่าแค่เช็คว่าค่าเป็น true หรือ false อะครับ มีตัวช่วยไหมครับ
มีตัวเด็ดเลยค่ะ คือ Condition Agent Node
Condition Agent ต่างจาก Condition Node ปกติยังไงครับ
ต่างกันตรงที่ตัวนี้ใช้ AI หรือ LLM มาช่วยตัดสินใจเลยค่ะ เราสามารถกำหนดสถานการณ์ต่างๆ พร้อมกับคำสั่งให้ LLM มันวิเคราะห์ข้อมูล Input ที่เข้ามา แล้วตัดสินใจว่าควรจะส่ง Flow ไปทางไหนต่อ เหมาะมากกับเงื่อนไขที่มันไม่ตายตัว ต้องอาศัยความเข้าใจบริบทหรือการตีความมากกว่าแค่เช็คค่าข้อมูลธรรมดาธรรมดาค่ะ
โห ใช้ AI มาช่วยตัดสินใจเรื่องเงื่อนไขได้ด้วย สุดยอดเลยครับ แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่คุยกันมาเนี่ยครับ มันมีความหมายยังไงกับคนที่อยากจะสร้าง AI agent หรือระบบอัตโนมัติที่มันซับซ้อนขึ้นบ้างครับ
ก็สรุปได้ว่าสถาปัตยกรรม Agent Flow V2 เนี่ยเขาให้เครื่องมือที่ละเอียดแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ ในการควบคุมการทำงานของ AI Agent ไม่ว่าจะเป็นการจัดการ State หรือข้อมูลที่ใช้ร่วมกัน การสื่อสารระหว่าง Agent ด้วยกันเอง หรือการดึงมนุษย์เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ ซึ่งเรื่องพวกนี้มันจำเป็นมาก ๆสำหรับแอปพลิเคชัน AI สมัยใหม่ที่ต้องการความซับซ้อนแล้วก็ความน่าเชื่อถือสูง Flowise V2 ก็เลยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะสำหรับคนที่อยากจะสร้าง Prototype หรือระบบ AI แบบ Low Code ที่เน้นเรื่อง Workflow ของ LLM และ Agent โดยเฉพาะ ซึ่งมันก็จะต่างจากเครื่องมือ Automation ทั่วไปอย่าง n8n ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่มาช่วยเจาะลึก Agent Flow V2 ทำให้เห็นภาพรวมความสามารถแล้วก็ความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือการที่เราควบคุม agent ได้ละเอียดขนาดนี้เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่พฤติกรรมที่ซับซ้อนของ agent ที่เราเองก็อาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ ลองนึกภาพอนาคตดูสิคะว่า การผสมผสาน node เหล่านี้อาจจะสร้างระบบ AI ที่ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งเป๊ะๆ แต่ยังสามารถปรับเปลี่ยน workflow ของตัวเองได้ตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ซึ่งตรงนั้นล่ะค่ะที่เส้นแบ่งระหว่างการควบคุมที่เราวางแผนไว้ orchestration กับความเป็นอิสระจริง ๆ autonomy ของ AI มันอาจจะเริ่มเบลอลงเรื่อยๆ ก็ได้นะคะ น่าคิดเหมือนกันค่ะ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจและกระตุ้นความคิดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้จริง ๆ ครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ